กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ผมรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เอพลังจิต อาจารย์เอตาทิพย์ สินแสผู้ตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหม ฉายาบาทาบำบัด ก็อยู่กับน้องเจี๊ยบ น้องจิ๋ว น้องลี่ที่บ้านผมเนี่ย ตรงข้ามบิ๊กซีแจ้งวัฒนะกรุงเทพ วันนี้ก็ก็มากันบ่อยอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้จะให้พี่ทำอะไรฮะ
มาดูดวงเสริมดวงค่ะ
ให้อาจารย์ดูดวงแล้วก็เสริมดวงให้ค่ะ
เสริมดวง
ค่ะ
ก็ยินดีช่วยฟรีอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
เอาละวันนี้ เดี๋ยวจะเอาของดีมาทำพิธีให้ดีกว่า เออเอานี้ก่อนดีกว่า ก่อนอื่นต้องขออนุญาต ลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานก่อนนะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
โอเค งั้น วันนี้ก็จะเอาของดีมาก็คือ เหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม หายากไหม
ได้ค่ะ
องค์หนึ่งก็ ถ้าหลวงพ่อกวยไม่ได้สักยันต์นะ วงการเขาเล่นหากันในใน Google น่ะ สามล้านบาท แต่อันนี้สักยันต์ทุกองค์ หลวงพ่อกวยสักยันต์ทุกองค์ มอบให้กับท่านเศรษฐี ลูกศิษย์ใกล้ชิดท่านคนหนึ่ง ที่ก็ไปขอบูชามาทั้งหมดนะ <laughs> เพื่อเป็นสิริมงคล <laughs> อ่าคนชอบพระใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ้าวจะได้เอามาทำพิธีให้ ดีไหม
ดีค่ะ
ดีค่ะ
เอาละงั้นทำทีละคนดีกว่า งั้นขอเจี๊ยบก่อนดีกว่า
ค่ะ
นะนั่งตรงไหนดี
ตรงนี้แล้วค่ะ
เออเอาละแขวนคอไว้ดีกว่าอ้าวพี่ขออนุญาตนั่งตามสบายดีกว่านะ
นะ
เออขึ้นทำพิธีจะอาราธนาสมเด็จองค์ปฐมและคณะของท่าน และหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม เพราะท่านเป็นเจ้าของเหรียญทั้งหมดเลย เหรียญเนี้ยนับได้ทั้งหมดสามสิบสองเหรียญอาตีใช่ว่าเหรียญหนึ่งอ่ะ อันนี้สักยันต์จะแพงกว่า ใช่ไหมในวงการไม่สักยันต์นี่ขนาดไม่สักยันต์นะสามล้านสามสิบสองเหรียญก็เก้าสิบหกล้านแล้วจะเกือบร้อยล้านแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เหรียญชุดเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเกินร้อยล้านแน่นอน เพราะว่าเป็นเหรียญที่สักยันต์ซึ่งหายาก เอามาทำเลยทำให้ฟรีเลยดีไหม
ดีค่ะ
เออก็จะทำให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนแหละนัดคิวล่วงหน้าแล้วกันนะ เอาละอธิษฐานเอานะ อยากได้อะไรก็ขอพรเอา นึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงสมเด็จองค์ปฐมอะพระพุทธเจ้าองค์แรกจะอาราธนาท่าน และคณะของท่านตลอดจนหลวงพ่อกวยมาทำพิธีให้ อยากได้อะไรก็ขอเลย ขอเดี๋ยวนี้เลยไม่ได้ขอชาติหน้า ขอเดี๋ยวนี้อ่ะ เดี๋ยวสวดให้นะ นะสิวังพมมามะอะอุสัมปจิตชามินาสังสิโมพมมาจมหาเทวาสัพเพยขาปลายันติพมมาจมหาเทวาอภิลาภาหุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภหุตุเมมิเตภาหัวติ พุทธมาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวโกนายังวิรังสาวิรัสโยสาวิระอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ เอาละ เพราะข้างหลังยันเป็นคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ก็คืออิติปิโสวิเสเสอิที่ท่องไปนั่นแหละ และคาถาแรกที่ท่องก็คือ คาถาของหลวงพ่อกวยณสิวังพมมามาอุ ท่องไปก็รวยคาถาเนี่ยจริงหรือเปล่า แล้วก็บทกลางก็คือคาถาเงินล้านหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เอาละอันนี้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องแขวนคอมากเดี๋ยวจะรวยเกินไป <laughs> เอออันนี้ลมณ์ดีมาทำให้เป็นพิเศษเอาละเสร็จหนึ่งละ ต่อไป จะ อันนั้นก็ปี สองพันห้าร้อยสี่ นะรุ่นแรกเลยนะ นี่ก็รุ่นแรกเหมือนกัน เขาเรียกพ่อประหลัดขิก นางครวน เคยได้ยินประหลัดนางครวนไหม ทำทุกวัดอ่ะใช่ไหมชายหญิงก็ใส่ได้หมดอ่ะ เขาเรียกพ่อประหลัดขิกนางครวน หลวงพ่อกวยสักยันต์ทั้งอันเลย สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย รุ่นแรกเหมือนกัน แล้ว เป็นเหล็กไหล พ่อประหลัดขิก เหล็กไหลนางครวนอ่ะพ่อประหลัดขิกนางครวนเหล็กไหลอ่ะ หายากไหม ก็จะมาทำพิธีให้ ขนาดนางยังครวน <laughs> คิดดูแล้วกันว่า เราจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมไหมล่ะอ่าก็จะมาทำให้ฟรีเหมือนกัน แล้วอันนี้ ก็คือ สีผึ้งรุ่นแรกที่หลวงพ่อกวยอ่ะวัดโกสิตารามอ่ะ ท่านกวนเองเลย เนี่ยของบ้านท่านเศรษฐีทั้งหมดอ่ะที่ไปบูชามาเนี่ยเอามาช่วยคนเนี่ย ช่วยฟรีเนี่ยใช่ไหม ท่านจะสักยันต์หมดเลยหลวงพ่อกวยจะสักยันต์ไว้หมดเลยในในในเนี่ยเห็นไหม สักยันต์ทุกจุด สักยันต์ทุกจุดแล้วมีสีผึ้ง รุ่นแรกเลย และข้างในก็ใส่สมเด็จแหวกม่าน นี่พี่ก็เอาพระหลวงพ่อกวยใส่ไปหลายองค์นะมีพระศิวลีรุ่นแรกด้วย เอาละก็จะมาลงเดี๋ยวจะลงหน้าผากให้ ลงไม่ต้องเยอะ มันเปลือง <laughs> เดี๋ยวหมด <laughs> เก็บไว้ช่วยคนใช่ไหม นี่เขาลงให้เพื่อนฝูงหนูเนี่ย
ค่ะ
เงินเข้ามาไม่รู้กี่ล้านแล้วดิ
ใช่ค่ะ
เยอะไหมเพื่อนฝูงหนูอะ
เยอะ ค่ะ
เงินเข้ามาเยอะไหม
เยอะค่ะ
แฮปปี้ไปหมดแล้ว ก็บอกอย่าลงเยอะ <laughs> เดี๋ยวมัน
เยอะได้ค่ะอาจารย์
เปลือง
<laughs> ลงเจี๊ยบเยอะได้ค่ะ
<laughs> อ้าว ลงนิดเดียว อ้าวหน้าผากพอ นะ อธิษฐานเอา ขอเดี๋ยวนี้เลยเห็นไหม เอาละ ของดี เอานี่ลงซะหน่อย นี่เขาเรียก ตะกรุด เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะเนี่ยก็ถือว่าเก่าแก่ ที่สุดเหมือนกันนะ เขาเรียกว่าหลวงพ่อโควัดวังหมาเน่าจังหวัดพิจิตร อาจารย์หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เขาเรียกตะกรุดคู่ชีวิตในวงการพระเครื่องรู้จักดี นี่เขาเรียกเนื้อ ทำครั้งแรกเลยต้องเป็นเนื้อตะกั่ว ทำครั้งที่สองอ่ะก็จะเป็นเนื้อแบบสีทองคำสีอะไรเยอะแยะซึ่งพี่เก็บไว้เยอะ <laughs> จะเก็บไว้นี่จะเอารุ่นแรกเลย ท่านจานจานเนี่ย เห็นไหมดูม้วนเยอะไหม จะยาวเลยไงอาจารย์ ยอดแห่งมหายันเลยทุกยันเนี่ย แล้วท่านอายุมากกว่าสมเด็จโตวัดระฆังนะ สุดยอดไหม เออ เดี๋ยวจะลงหัวให้เพื่อเป็นสิริมงคลเช่นกัน อ้าวอธิษฐานเอาเอง เออ เดี๋ยวพรมน้ำมนต์ให้ น้ำมนต์นี่ รักษาการพระสังฆราชนะบาทเนี่ยสมเด็จพระพุทธจันทร์เกี่ยววัดสะเกศปลุกเสก แล้วท่านใส่ น้ำมนต์วัดพระแก้วสองร้อยปีแล้วท่านก็สั่งให้พี่ไปปะพรมคน นะ ก็มาทำตามท่าน อ้าวพรมทีละคนก่อน อ้าวเหลือแล้ว โชคดี อ้าวสลับมาจิ๋ว เรียงตามลำดับเกิดก่อนเกิดหลัง <laughs> เออ เอา อ่ะจิ๋ว อธิษฐานเอา เออเอาถอยไปอีกหน่อยก็ได้ เอาพอแล้วอธิษฐานเอานะ อิทธิฤทธิพุทธานิมิตังขอเดชะเดชังพระเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาอุนิเถิดนะสิวาพมมามาอูสัมปติจามินาสังสีโมพมมาจมาเทวาสัพเพยขาปะเลนติพมมาจมาเทวาพิรภาวุตุเมมาพุญโญมาลโภพระวตุเมมิเตภาโหติพุทธมาอุนโมพุทธายะ วิราชโยโคเนยสาวชีวสาวิราอิริโยพุทธสามานิยมะพุทธสาสโห สัมปติฉามิเพ่งเพ่งปาปาหาเลนติฉามินาสังสีโมพมมาจมาเทวาสัพเพยขาปะเลนติ พมมาจมาเทวาพิรภาวุตุเมมหาพุญโญมหาลโภพุตุเมมิเตภาโหติพุทธมาอุนโมพุทธายะ วิราชโยโกนยังสาสีวสาวิราอิทิโยพุทธสามณีมะพุทธศาสวะสมจิตจามิเป็นเปวปาอาหารเลือสมจิตจามินาสังสีโมพมานิมเทวาสเปยขาปะเลนติพมมานิมเทวาวิลภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลโภวุตุเมมิเทพาหัวติ พุทธมาอุณโมพุทธายะวิราชโยโกนยังสาสีวสาวิราอิทิโยพุทธสามณีมะพุทธศาสวะสมจิตจามิเป็นเปวปาอาหารลือ อิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนามอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อ้าวเก็บก่อน แต่ละคนแล้วแต่สมเด็จองค์ปฐมให้สวดในนิมิตเนี่ยสวดไม่เหมือนกันหรอก ก็ดีทุกคนแหละใช่ไหม อ้าวเอาสีทุ่มกันหน่อยดิ นะคะณหน้าเงินเงินจงเข้ามาร่ำรวยเมตตาณชาลิติณหน้าทองณโมพุทธายะสิทธัง เอาหัวออก ฐานเอา บอกแค่นี้แหละน้ำมนต์ไม่ต้องพรมดีแล้ว อ้าวรีบมา พอละเอออย่างเงี้ย เอาละแขนคอไว้แขนคอไว้เออ อิทธิฤทธิพุทธานิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาวันนี้เถิด อิทธิฤทธิพุทธานิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาวันนี้เถิด อิทธิฤทธิพุทธานิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาวันนี้เถิดณสิวังพรหมามะอุสัมติฉัมมินาสังสิโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยขาปเรนติพรหมาจมาเทวาวิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลโภวุตุเมมิเทพาหัวติพุทธมาอุนะโมพุทธายะ วิราชโยโคเนยังสาสีวสาวิระอิทิโยพุทธสามณีวมะพุทธศาสวะสัมติฉัมมิเพ่งเพียรภาหาลือลืมจิตฉัมมินาสังสิโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยขาปเรนติ พรหมาจมาเทวาวิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลโภวุตุเมมิเทพาหัวติพุทธมาอุนะโมพุทธายะ วิราชโยโคเนยังเสียงสีวสาวิระอิทิโยพุทธสามณีวมะพุทธศาสวะสัมติจามิเพ่งเพียรภาหาลือลืมจิตจามินาสังสีโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยขาปเรนติ พรหมาจมาเทวาวิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลโภวุตุเมมิเทพาหัวติพุทธมาอุนะโมพุทธายะ วิราชโยโคเนยังสาสีวสาวิระอิทิโยพุทธสามณีวมะพุทธศาสวะสัมติจามิเพ่งเพียรภาหาหาลือลือ อิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนามอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ นะโมพุทธายะสิทธังนะโมพุทธายะสิทธังนะโมพุทธายะสิทธัง อ้าว อ่ะเหลือพอดี เออ เอา ผมหัวซะหน่อยแค่นี้ก็พอละ ยังเด็กอยู่ ไม่ต้อง ใช้ประหลัดนางควรหรอกใช่ป่ะ
ค่ะ
เอาแค่เรียนให้มัน
ไม่ต้องไปเรียนก็ได้
ได้ที่หนึ่งก็พอละ นี่ได้ที่หนึ่งมากี่ปีแล้วเนี่ย
ได้มาเกือบทุกปีอะค่ะ
ได้มาเกือบทุกปีแล้ว ก็มาลงทุกปีก็ได้ที่หนึ่งเกือบทุกปีแล้ว
ค่ะ
อ้าวรวยแล้วนะ หน้าตาสว่างแล้วนี่ใช่ไหม
ค่ะ
แฮปปี้นะ
ค่ะ
เอาละ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีให้รวยๆ